ชปัญญาติโยขันธปัญญาติอายตนะปัญญาติ
ธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินท
ริย
กุศลมูลา
สัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธัมมาสัพเพเตกุศลมูเลนะเอกมูลา
เยวะปนะกุศลมู
เลนะเอ
จาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน เตสังอุปสมโมสุโข
ปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
ด้วยสำนึกและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ แห่งองค์พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดช ข้าพระพุทธเจ้า นางสุทธิลักษณ์สง่ามั่งคั่ง กงสุลใหญ่ ณ นครแวนคูเวอร์ พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานกงสุลใหญ่ ทีมประเทศไทยในนครแวนคูเวอร์ ชุมชนไทยและครอบครัว ในภูมิภาคแคนาดาตะวันตก ขอตั้งจิตปฏิญาณที่จะน้อมนำพระราชปณิธาน และพระบรมราโชวาทของพระองค์ มาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยว และแนวทางในการปฏิบัติงาน และการดำรงชีวิต เพื่อประโยชน์สุข แก่ประเทศชาติ สังคม และตนเองสืบไป พระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ของพระองค์ จะสถิตอยู่ในใจ ของปวงข้าพระพุทธเจ้า ตราบนิรันดร
วรพุทธเจ้า